หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยโดยเฉพาะนิติศาสตร์รามคำแหงเนี่ยนะครับ เป็นคณะที่มีจำนวนคนเนี่ยสอบตกเยอะมากๆในแต่ละวิชานะครับ ในแต่ละเทอมนะครับ ถ้าเราไปดูบอร์ดนะครับที่ประกาศผลของคณะนิติเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นเส้นแดงยาวเลยนะครับไอ้เส้นแดงนั่นคือไม่ใช่ผ่านนะเส้นแดงนั่นคือตกนะครับ แล้วก็จะมีคนที่ผ่านอยู่แค่ไม่กี่คนแทบจะนับจำนวนได้เลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ได้เกรดดีๆเนี่ยเกรดสูงๆเนี่ยนะครับ ยิ่งมีน้อยเข้าไปกันใหญ่นะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยเอาประเด็นตรงเนี้ยมาดูดีกว่าว่าเฮ้ยทำไมคนถึงสอบตกสอบซ่อมบ่อยนะครับ ในกรณีเนี้ยผมจะไม่นับคนที่แบบไม่มาสอบหรือว่าลงทะเบียนเรียนไว้แล้วก็ไม่สนใจ แบบเหมือนอารมณ์แบบลงทิ้งไว้อะมันมีเยอะนะครับ คนที่มาสมัครเรียนนิติรามเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ที่ สมัครเรียนไว้แล้วก็ไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยเพราะว่านิติรามมันใครจะสมัครก็ได้ใช่ไหมครับ มันไม่ได้มีต้องสอบแข่งเพื่อเข้าอะไรเงี้ยไม่ได้มีจำกัดจำนวน เพราะฉะนั้นใครมาสมัครจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่มีวุฒิม.6 อะไรเงี้ยหรือเทียบเท่าก็สามารถมาสมัครได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีเยอะมากที่แบบคนที่แบบอาจจะเรียนมหาลัยอื่น แล้วก็มาสมัครรามทิ้งไว้นะครับ คนทำงานอยู่เงี้ยก็มาสมัครนิติรามไว้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่ได้สอบ อันเนี้ยผมจะไม่นับนะครับ เพราะว่าแบบเนี้ยก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งผมไม่นับนะ ผมจะนับคนที่แบบว่าโอเค สมัครแล้วก็เรียนนั่นแหละ แต่ว่าสอบแล้วทำไมถึงสอบไม่ผ่านทำไมถึงสอบตกบ่อย แบบต้องไปสอบซ่อมบ่อยๆนะครับ บางทีสอบซ่อมก็ยังตกอีกเงี้ย มันมีเหตุผลอะไรบ้างนะครับ แล้วเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราจะได้มีการป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิด ความผิดพลาดในการสอบนะครับ ซึ่งผมก็ลิสต์ออกมาแล้วนะครับว่ามันมีทั้งหมด 4 สาเหตุที่มันเป็นสาเหตุใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้คือสาเหตุใหญ่เลยนะ มี 4 สาเหตุ ซึ่งจริงๆมันจะมีย่อย ในสาเหตุพวกนี้อีกนะครับ ซึ่งอันนั้นผมจะไม่ได้พูดถึงนะครับ อันนี้จะเป็นสาเหตุใหญ่ๆเลยที่ผม คิดว่านะ คนที่สอบตกสอบไม่ผ่านบ่อยๆนะ ก็ไม่น่าจะพ้นจากสาเหตุพวกนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ สาเหตุแรกนะครับ ข้อแรกก็คือลงทะเบียนเรียนเยอะเกินไปนะครับ อันนี้คือต้องพูดก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นค่านิยมของคนที่เรียนนิติรามมากนะครับ ผมไม่รู้ว่ามหาลัยอื่นเนี่ยเขามีการ fix ในเรื่องการลงทะเบียนอะไรไว้ยังไง แต่ว่าถ้าที่นิติรามเนี่ยด้วยความที่มันลงทะเบียนเรียนได้แบบฟรีสไตล์ใช่ไหม เขาก็จะมีกำหนดแค่ว่าโอเคลงขั้นต่ำได้เท่านี้ ลง ขั้นสูงสุดก็คือแบบลงได้ไม่เกินเท่านี้นะครับ เพราะว่าจะกำหนดไว้ ซึ่งเด็กรามนะครับประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะลงเต็ม หน่วยกิตนะครับลงเต็มหน่วยกิตคือแบบฮิตมากนะครับลงเต็มหน่วยกิตทีนี้ ถ้าลงเต็มแล้วมีการวางแผนดีตั้งแต่แรกนะครับมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับมันก็สอบได้อยู่แล้วผ่านได้อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาก็คือว่า ลงเต็ม บางทีไม่ได้มีการวางแผนในการเรียนที่ดีนะครับสุดท้ายพอลงเต็มปุ๊บมันเยอะไงมันเยอะมากนะครับอารมณ์แบบว่าเอ้ยแบบกลัวเสียโควต้านะครับมหาลัยให้ลงได้22หน่วยกิตถ้าลงไม่เต็มเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียประโยชน์จะรู้สึกว่าตัวเองจะจบช้านะครับสุดท้ายก็เลยลงให้เต็มทีนี้พอลงเต็มปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับวิชาเต็มไปหมดเลยมี8 9วิชา10วิชาเนี่ยสมมุตินะมี8 9วิชา10วิชาโอ้โหทีนี้ เอาไงครับเทอมหนึ่ง8 9 10วิชา พอมาเห็นหนังสือเห็นวิชาเห็นคำบรรยายที่ตัวเองต้องเข้าเรียนเรียบร้อยก็คือ ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนครบทั้งหมดได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือได้ทัน ในจำนวนวันเวลาที่มีเหลืออยู่ นะครับสุดท้ายก็สอบไม่ผ่าน นะครับสุดท้ายก็ต้องแบ่งไปซ่อมนะเด็กรามก็จะฮิตมากก็คือแบบ ลงเต็มไว้แหละแต่ว่าให้แบ่งไปซ่อมเอาอาจจะแบ่งซ่อมครึ่งนึงนะครับสอบจริงครึ่งนึงอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่าคนที่ทำแบบเนี้ยมันต้องวางแผนดีนะครับถ้าไปทำตามกันคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะไปทำแบบนั้นแล้วมันจะผ่านแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอะเก็ตป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าสิ่งแรกเลยที่เราควรจะต้องทำคือเราอย่าลงทะเบียนเรียนเยอะเกินไปนะครับลงทะเบียนเรียนให้มันพอดีนะครับถามว่าลงเต็มผิดไหมลงเต็มไม่ผิดนะถ้ามันเป็นการลงเต็มที่มาจากการวางแผนของเราแล้วว่าโอเคเราจะลงเต็มเพื่อที่เราได้จบจำนวนเท่านี้แล้วเราจะวางแผนการเรียนแบบนี้อันนี้โอเคนะครับเพราะว่าผมมองว่าลงเต็มมันก็สอบผ่านหมดได้นะครับแต่ส่วนใหญ่คือมันไม่ได้คิดแบบนั้นไงมันไม่ได้คิดในแง่ของการวางแผนไม่ได้คิดในแง่ของการเตรียมตัวคิดแค่ว่ากลัวจบช้าลงตามเพื่อนรุ่นพี่บอกให้ลงเต็มนะครับ สุดท้ายก็เละนะครับและอันนี้เลยเป็นปัจจัยแรกเลยที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากที่ทำให้คนเนี่ยสอบตกสอบซ่อมบ่อยเพราะว่าพอลงเยอะมันก็ต้องแบ่งไปซ่อมไงหรือถ้าไม่แบ่งไปซ่อมมันก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้ครบได้จบได้หมดเรียนได้หมด ทุกวิชาสุดท้ายก็ ไปสอบก็ความรู้ไม่พอนะครับแล้วก็สอบไม่ผ่านนะครับอันนี้คือ เป็นปัญหาที่ผมเห็น เยอะเยอะมากนะเยอะมากแล้วก็ยังลงเต็มกันอยู่นะครับซึ่งในเรื่องการลงทะเบียนเรียนเนี่ยถ้าเราลองมาคำนวณดีๆนะครับสำหรับคนที่เรียนนิติรามนะถ้าเราลองมาคำนวณดีๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการจบนะต่อให้จบเร็วสุดเลยจบ3ปีเนี่ยคือเร็วสุดแล้วอันนี้คือไม่โอนหน่วยกิตนะครับจบ3ปีเนี่ยคือเร็วสุดแล้วถ้าเอาแบบเร็วสุดเลยแล้วเราลองคำนวณดีๆนะเราจะเห็นเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องลงเต็ม เราไม่จำเป็นต้องลงเต็มนะครับเราก็สามารถจบได้เร็วที่สุดได้ถ้าเราลงเท่านี้แล้วเราสามารถสอบผ่านหรือไม่ก็ตกแล้วซ่อมผ่านเท่านี้เราก็จะจบภายในเวลา3ปีหรือว่าเร็วที่สุดเท่าที่มหาลัยจะให้ได้แล้ว นะครับ อันนี้คือถ้าเราคำนวณดีสุดท้ายเราก็ไม่ต้องลงเต็มแต่ที่เราลงเต็มเพราะอะไรเพราะคนอื่นบอกให้ลงนะครับเราไม่ได้มาคำนวณวางแผนอะไรเลยนะครับคนอื่นบอกล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นลงให้พอดีนะครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะเรียนจบได้แล้วก็ไม่ได้ต้องไปสอบตกสอบซ่อมอะไรกันบ่อยๆนะครับเราจะบริหารเวลาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะวางแผนในเรื่องของการอ่านหนังสือท่องมาตราหรือว่าในเรื่องของการเตรียมตัวสอบเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นทันทีนะพอง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็โอกาสสอบผ่านก็สูงขึ้นหรืออย่างน้อยถ้าสอบไม่ผ่านก็โอกาสที่จะไปซ่อมแล้วผ่านก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกที่ผมคิดแล้วว่ามันเป็นอันนี้แหละนะครับที่ทำให้คนเนี่ยสอบตกสอบซ่อมบ่อยนั่นเองนะครับข้อที่2ก็คือชิลเกินนะครับเวลาเรียนเนี่ยช่วงระหว่างเทอมเนี่ยชิลเกินไปนะครับชิลเกินไปก็คือ ไม่อ่านหนังสือสักทีอารมณ์แบบว่าเอ้ย สมมุตินะช่วงต้นเทอมนะส่วนใหญ่นะมักจะเป็นแบบนี้ช่วงต้นเทอมโอ้ยไม่ต้องรีบอ่านหรอกโอ้ยยังเหลือเวลาอีกเยอะนู่นนี่นั่นก็แค่ไปนั่งเรียนพอเข้าเรียนปุ๊บจบก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะ นะแต่พอช่วงแบบเริ่มเหลือแบบเดือนสุดท้ายแล้วคราวนี้เริ่มแล้วเริ่มคิดแล้วเริ่มเครียดแล้วเริ่มมาอ่านแล้วสุดท้ายไม่ทันนะครับไม่ทัน แล้วไปสอบก็ไม่ผ่านนะครับยิ่งถ้าแบบไปตรงกับข้อที่แล้วด้วยนะก็คือแบบลงเยอะด้วยแล้วมาชิลอีก เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยก็คือสอบไม่ผ่านแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไอ้คำว่าชิลเกินไปเนี่ยก็คือแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้มีการเตรียมตัวไม่ได้รู้ว่าวันนึงอ่ะตัวเองจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็แบบปล่อยให้เวลา ล่วงเลยนะครับแบบติดช่วงมัธยมมาไงติดช่วงมัธยมมาไงช่วงมัธยมผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นคล้ายๆกันก็คือแบบช่วงต้นเทอมก็ไม่ค่อยอะไรหรอกก็คืออารมณ์แบบ ก็แค่ไปเรียนนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยมาทบทวนบทเรียนไม่ค่อยมาอะไรหรอกใช่ไหมแล้วก็จะไปหมกมุ่นกันอีกทีนึงช่วงใกล้สอบนะประกอบกับช่วงมัธยมเนี่ยมันมีคะแนนเก็บช่วยใช่ไหมเราก็สามารถที่จะทำงานส่งอะไรไปได้ถึงแม้ว่าเราจะสอบแล้วได้คะแนนไม่ค่อยดีอ่ะบางทีสอบตกด้วยแต่ว่าพอรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังผ่านที่จะทำให้เราเนี่ย เรียนจบได้หรือเผลอๆเนี่ยบางทีอาจจะได้คะแนนสูงด้วยซ้ำนะครับ แต่พอเข้ามหาลัยนะครับมาเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วคณะนิติศาสตร์เนี่ยคณะเดียวเลยแทบจะเป็นคณะเดียวนะครับในทุกมหาลัยเลยที่มันสอบอย่างเดียวนะครับคือคะแนนสอบล้วน 100% ทีนี้พอไปติดวิธีการเรียนแบบมัธยมมาแล้วอันนี้มันไม่ได้มีการบ้านแล้วนะไม่ได้มีงานที่มีคะแนนเก็บแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กำหนดตัวเองว่าวันนึงจะต้องเตรียมตัวอะไรจะต้องวางแผนทำอะไรบ้างเราชิลเราปล่อยเวลาละเลยแล้วเรากะจะไปแบบเตรียมตัวในช่วงใกล้ๆสอบบางทีมันไม่ทันนะครับบางทีเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่อ่านหนังสือได้ทันเตรียมตัวเนื้อหาได้ครบที่เราจะพร้อมที่จะไปสอบได้ สุดท้ายเราก็จะสอบไม่ผ่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ข้อนี้ง่ายๆนะครับไปวางแผนให้ดีนะครับไปเตรียมตัวให้ดีเอาตั้งแต่ต้นเทอมอย่าติดชิลเกินไปนะครับชิลได้อยู่แล้วถ้าวางแผนดีทำเสร็จเวลาที่เหลือก็ชิลดิแต่เราต้องมีการวางแผนกันว่าวันหนึ่งเราต้องทำอะไรในแต่ละวันอ่านหนังสืออะไร เรียนยังไงทบทวนบทเรียนยังไงท่องมาตรายังไงนะครับเตรียมตัวเพื่อที่จะพร้อมไปสอบได้ยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่2ก็คือชิลเกินนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยสอบตกสอบซ่อมบ่อยๆจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าข้อนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับก็คือไม่มีความสม่ำเสมอ นะครับไอ้ข้อ2นี่คือชิลเกินไปอารมณ์แบบไม่ทำแล้วไปทำช่วงใกล้สอบนะครับไอ้ข้อ3เนี่ยโอเค ทำไอ้ช่วงต้นเทอมเนี่ยโหยอ่านอย่างดีทุกอย่างอย่างดีแต่พอไปเรื่อยๆปุ๊บเริ่มแบบสเปซสปะและเริ่มอารมณ์แบบว่าอ่านบ้างไม่อ่านบ้างเตรียมตัวสอบบ้างไม่เตรียมตัวสอบบ้างท่องมาตราบ้างบางวันท่องบางวันไม่ท่องบางวันทบทวนบางวันไม่ทบทวนคือไม่มีความสม่ำเสมอในช่วงที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับเทอมนึงเนี่ยมี4เดือนใช่ไหมซัมเมอร์ก็อีกประมาณ2เดือนใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราจะสามารถที่จะเริ่มต้นในการเตรียมตัวได้อย่างดีนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความสม่ำเสมอเรามันตกหรือว่าเราไม่มีความสม่ำเสมอทำบ้างไม่ทำบ้างทำตามอารมณ์วันนี้อยากอ่านก็ไม่อ่านพรุ่งนี้อยากอ่านก็อ่านอย่างเงี้ย พอไม่สม่ำเสมอปุ๊บเป็นไงพร้อมไหมที่จะไปสอบความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยมันมากพอที่จะไปสอบได้ไหมถ้าไม่สม่ำเสมอ จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกไว้เสมอเลยนะครับว่าอ่านหนังสือวันละ10หน้าติดต่อกัน100วันฟังนะอ่านหนังสือวันละ10หน้าติดต่อกัน100วันก็ยังดีกว่าอ่านหนังสือ1,000หน้าแค่วันเดียวแล้วไม่อ่านอีกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเริ่มต้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปโหมให้ตัวเองทำอะไรเยอะนะครับ ถ้าการทำเยอะนะมันจะทำวันเดียวแล้วเลิกอ่ะ ไม่ต้องทำเยอะนะครับทำวันละนิดก็ได้ ทำวันละนิดก็ได้ทำวันละนิดหลายๆวันรวมกันเนี่ยมันยังมีค่ามากกว่าทำเยอะๆแล้วทำวันเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสม่ำเสมอสำคัญมากๆนะครับซึ่งมันก็คือวินัยนั่นแหละนะครับมันคือวินัยนั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เวลาทำก็จะทำตามอารมณ์ตัวเองจริงไหม วันนี้อยากทำก็ทำยิ่งเรียนนิติรามเนี่ยผมบอกเลยว่าชิลนะครับไม่มีใครมาบังคับเข้าเรียนไม่มีใครมาบังคับอ่านหนังสือ ใช่ไหมไม่มีใครมาบังคับว่าวันนี้เราต้องทำอะไรมาชี้สั่งเรามาให้การบ้านเรามาให้งานเราไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับมีแค่ตารางเรียนให้เราและวันสอบให้เราแค่นั้นแหละนะครับสิ่งเราต้องทำให้ได้คือทำไงก็ได้ให้ตัวเองพอถึงวันสอบแล้วสามารถไปทำข้อสอบ แล้วทำได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำนั้นได้แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะต้องเตรียมตัวนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งก็คือเราจะต้องมีวินัย ในการวางแผนของเรา นะครับ อย่าทำตามอารมณ์ นะครับ ไม่อยากทำไม่อยากอ่านก็ต้องอ่านนะครับไม่อยากที่จะท่องมาตราในบางวันก็ต้องท่องนะครับท่องให้มันจบๆไปนะครับมันมีผลอยู่แล้วทุกวันที่เราอ่านทุกวันที่เราท่องถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะดูเหมือนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ มันส่งผลถึงวันสอบแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่3นะครับ ก็คือในเรื่องของความสม่ำเสมอ การไม่มีความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยสอบตกสอบซ่อมกันบ่อยๆ นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับ ข้อที่4ก็คือ ตกม้าตายตอนสอบนะ อันเนี้ยผมมองว่าอาจจะเป็นข้อที่ หลายคนมองข้ามนะครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบ สอบตกวิชานั้นไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ อย่ามองข้ามนะครับ อย่ามองข้ามคำว่าตกม้าตายตอนสอบก็คือเช่นอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น วันสอบ นอนดึกนะครับ อ่านหนังสือดึก ไปสอบไม่ทัน สุดท้ายเข้าห้องสอบไม่ได้จบเลยนะครับ เตรียมตัวมาอ่านหนังสือดึกมาเพื่ออะไรนะครับ อันนี้เห็นปะมาตกม้าตายง่ายๆตอนสอบนะครับ หรือไม่โอเค เข้าไปสอบได้ แต่สุดท้ายบริหารเวลาไม่ดีนะครับ ข้อนึงมันยากไง แล้วไปทำอยู่นั่นแหละนะครับ สุดท้าย ทำจนจบอ่ะ จนเวลาหมดอ่ะทำได้อยู่ข้อเดียวนะครับ สุดท้ายก็ตกนะครับ นะไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบถ้าเกิดเรามองข้ามเนี่ย คือเราที่เตรียมตัวมาทั้งเทอมนี้มันจะจบเลยนะ มันจะจบกับไอ้การกระทำที่เราแบบพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในช่วงตอนสอบเนี่ยแหละนะครับ หรือว่าบางทีแบบอ่ะไปสอบแต่เขียนลายมือซะแบบจนอาจารย์แบบไม่ไหวจริงๆอ่ะคือให้คะแนนไม่ได้เลยอ่านไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันก็ทำให้เราเสียไปได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าวันสอบเกิดแบบป่วยขึ้นมา สมมุติแบบโอ้โหโหมอ่านหนังสือหนักช่วงใกล้สอบอะไรก็ว่าไป แล้วเกิดเจ็บเกิดป่วยอะไรขึ้นมาจบเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของตอนสอบเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ บริหารเวลาในการสอบให้ดีนะครับ ในช่วงในการฝึกทำข้อสอบเก่าเนี่ยให้บริหารเวลา ในการฝึกทำข้อสอบเก่าด้วย ก็คือให้ลองจับเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยข้อนึงเนี่ยเราควรที่จะต้องทำประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นไอ้ข้อง่ายข้อยากเนี่ยผมก็จะพูดเสมอนะครับว่าเวลาทำข้อสอบเนี่ยให้ทำข้อที่ง่ายก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะข้อง่ายข้อยากคะแนนเท่ากันนะครับ การทำข้อง่ายก่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นการวอร์มนะครับ มันเหมือนเป็นการวอร์ม เพื่อที่เราจะได้เอาสมองเนี่ยไปทำข้อที่ยากได้นะครับ หรือบางทีเวลาทำข้อง่ายก่อนไอ้ข้อง่ายมันจะทำเสร็จเร็วใช่ไหมสมมุติว่าข้อสอบมีทั้งหมด3ข้อนะครับ แล้วเรามีเวลาทำเนี่ย2ชั่วโมงใช่ไหมเราอาจจะแบ่งเวลาสัก40นาทีต่อข้อหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำข้อง่ายก่อนเนี่ยบางทีเราอาจจะทำข้อนั้นแค่ประมาณ25นาที30นาทีหรือ20นาทีเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่ามันมีข้อง่ายอยู่2ข้อข้อยากอยู่ข้อหนึ่งแล้วถ้าเราทำข้อง่ายก่อน2ข้อ เท่ากับว่าไอ้2ข้อนั้นเราอาจจะทำเร็วใช่ไหมแล้วมันก็จะยิ่งเหลือเวลาเยอะให้ไปใส่กับข้อที่ยากได้ กลับกันนะครับกลับกัน ถ้าเราไปหมกมุ่นกับข้อยากก่อน แล้วถ้าข้อยากนั้นนะเราไปอยู่ใช้เวลาอยู่กับมันนะบางทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเงี้ย แล้วพอทำเสร็จปุ๊บอ้าว แทบไม่เหลือเวลาในการทำข้อที่ง่ายแล้วนะครับทั้งที่ข้อยากข้อง่ายคะแนนเท่ากันนะครับ แต่เราดันไป ไปบริหารจัดการในตอนทำข้อสอบผิดไง สุดท้ายมันก็เลยทำให้คะแนนเรามันออกมาในรูปแบบที่มันไม่สมควรที่จะออกมาได้ นะครับนั้นเนี่ยอย่าทำข้อยากก่อนนะครับให้สแกนดูก่อนว่าข้อไหนเราทำได้ทำไม่ได้แล้วเลือกทำข้อที่เรามั่นใจที่สุดอะทำก่อนเลยนะครับเอามาทำก่อนเลยเนาะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะครับ ลายมือนะครับลายมือก็จริงๆผมว่าลายมือเนี่ยไม่ต้องไปเน้นอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันเอาแต่ขอให้แบบมันอ่านออกอะอย่างน้อยตัวเองอะลองอ่านดูว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนอื่นเราอ่านออกไหม อย่างน้อยให้มันอ่านออกนะครับอันนี้ก็เรื่องลายมือนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมามันก็มีผลที่ทำให้เราสอบตกได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่4นะครับก็คือการตกม้าตายตอนสอบนะครับ อ่ะทั้งหมดก็จะเป็น4ข้อที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้คนเรียนกฎหมายเนี่ยสอบตกสอบซ่อมบ่อยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่เกินจากปัจจัยเหล่านี้หรอกนะครับที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมันสอบตกสอบไม่ผ่านสักทีนะครับมันก็อยู่ที่ปัจจัยเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยไม่อยากที่จะ สอบตกบ่อยๆนะครับก็ลองดูว่า ตัวเองเนี่ย มีข้อไหนบ้างใน4ข้อนี้นะครับถ้ามีก็ลองปรับให้มันดีขึ้นนะครับลองเอาข้อพวกนี้ออกไปนะครับลอง เอาสิ่งที่ผมให้ไปเนี่ยลองไปปรับใช้ดูนะครับแล้วการเรียนของทุกคนเนี่ยมันก็จะดีขึ้นแล้วก็โอกาสในการสอบผ่านก็จะมากขึ้นนั่นเองเนาะ4ข้อมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับข้อแรกก็คือลงทะเบียนเรียนเยอะเกินไปนะครับ ข้อที่2ชิลเกินบางทีนะครับ ในเทอมเนี่ยเราอย่าชิลเกินไปนะครับวางแผนเตรียมตัวให้ดีนะครับข้อ2ข้อ3ไม่มีความสม่ำเสมอเพราะนั้นก็ทำตรงข้ามก็ไปสร้างความสม่ำเสมอให้ตัวเองซะนะครับ ข้อ4ก็คือตกม้าตายตอนสอบนะครับไปสอบไม่ทันบริหารเวลาในการสอบไม่ดีทำไม่ทันลายมือเละ นะครับป่วย เวลาไปสอบป่วยจนไม่ได้ไปสอบนะครับพวกนี้ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็บริหารจัดการตัวเองให้ดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger and Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ